สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ มาหยังมื้อนี้แม่ทองมาเว้านิทานคือเก่าค่ะนี่หม้องเก่าหม้องเดิมเนาะมื้อนั้นแม่ทองเว้าฮอดไสเว้าฮอดไอ้ไปนำหาหมู่แม่ทองค่ะ หาหมู่แม่ทองเพิ่นไอ้ เพิ่นโพดของใหญ่พี่น้องเพิ่นโพดหอยใหญ่ นำหาเพิ่นพอดีไปพ้ออยู่พู้นอยู่รอบฝั่งโขงพี่น้อง กำลังแต่งของพะรุงพะรังสิไปไสละหมู่ว่าซั่นโอ๊ยสู้ของไว้ของใหญ่บ่ไหวค่ะหมู่เอ้ยว่าซั่น สู้ของใหญ่บ่เหมอบ่ไหวว่าซั่นเงินทองสิเลี้ยงสิเกียก็บ่มีว่าซั่น หาบกระดอนค้อนกระเดียวสิไปขายน้ำมันหมูค่ะหมู่แม่ทอง มีหยังแหน่มีน้ำมันพืชน้ำมันพืชก็บ่แม่นเดะมีบ่หลายแต่ว่าน้ำมันหมูหลายค่ะหมู่แม่ทองน้ำมันหมูหลายขายน้ำมันหมูขายขี้กระบอง ขายครกขายสากค่ะพี่น้อง ขายสากกระเบือแหม คิดเบิ่งเอาโลดพี่น้องสากกระเบือบ่แม่นอันน้อยๆเดะ <laughs> สากกระเบืออันบักใหญ่หนึ่งหาบไปแหมแม่ทองก็เลยต้นสาดโอ๊ยมาทุกข์คักแท้เสียวว่าซั่น ทุกข์ตัวทุกข์ตัวเฮ้ยว่าซั่นตั้งแต่พัดพ้อของใหญ่ว่าซั่น แล่นนำหอยใหญ่หาบ่มีหยังเลยเหลือแต่ตาว่าซั่นตาก็สิเหลียวบ่เห็นแล้วว่าซั่นจ่อยหลายพี่น้อง แต่เลยต้นสาดหมู่แม่ทอง บ้าหอยใหญ่บ่พอค่ะ บ้าหอยใหญ่บาดลำบากญ้อนหอยใหญ่พี่น้องเอ้ยตาโกนโกกโกกหน้าดำปีๆหมู่แม่ทองแหมแต่ลือต้นสาด เดี๋ยวนี้ไปขายน้ำมันหมูค่ะพี่น้อง หาบครกหาบสากไปขายพู้นขวมแม่น้ำโขงไปแล้วค่ะหมู่แม่ทองขายฝอยพัดหม้อพร้อมเด้ ขายครกขายสากขายสากกระเบือน่ะค่ะ ให้มันลักมีฮอดสากมองไปนำก็บ่จักเด้อเอาไปขายทางพู้น เขาเจ้ายังตำครกอยู่เนาะค่ะสมัยเก่าเนาะ ยังใส่สากมองตำอยู่ ค่ะ หาบฮอดสากไปนำหมู่แม่ทอง ขายเบิดกูอย่างพี่น้องเอ้ย ถ้ามันมีผู้ซื้อโตก็สิขายอยู่บ่จักหมู่แม่ทอง ขายหมดทุกอย่างทุกแนวค่ะบ้าหอยใหญ่ บ้าหมดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย เลยมันขี้ร้ายถ่ายเปหมู่แม่ทองแหม เกิดชาติเดียวมาจนปัญญาคักแต่หมู่แม่ทองแหม แต่ลือตนศาสตร์ รถมาแล่นหลายค่ะแม่ทองก็เลยเอาเสียงเพลงใส่นำเนาะจ้ะเนาะ ย้านบ่ค่อยได้ยินเสียงเว้านะ แต่ลือตนศาสตร์อยู่ว่าหมู่แม่ทองแหม ตอนนี้หาบครกหาบสากไปขายค่ะพี่น้อง ขายสากกระเบือพร้อมสากกระเบือยันเรือรบค่ะพี่น้องหมู่แม่ทอง ส่วนใหญ่สิเป็นน้ำมันพืชหลายเด้อหมู่แม่ทองเพราะว่าเขาเจ้ามักใส่น้ำมันหมูนะค่ะฟังทางนั้น เขาเจ้าบ่ค่อยอันนี้น้ำมันพืชทอเฮาปานใด เขาเจ้าสินิยมของเก่าๆอยู่เนาะค่ะเนาะยังใส่น้ำมันหมูอยู่ บางคนก็ว่ามันหอมนะน้ำมันหมู บางคนก็บ่มักน้ำมันพืชเนาะ บางคนก็นิยมน้ำมันหมูค่ะ โอ้ หมู่แม่ทองขวม ขี่เฮือขวมอันนั้นไปออดหลอดละค่ะ ไปรอขายน้ำมันหมู โชคดีมันหมานเด้อหมู่เด้อ ให้ได้ให้ร่ำให้รวยกลับขึ้นมาเด้อ สมปรารถนาเด้อหมู่เด้อ ให้มีเงินแสนเงินล้าน สมใจเจ้ามักนั่นล่ะเสี่ยวเอ้ย มาเว้าข่าวค่ะ หมู่แม่ทองไปนำหาหมู่ล่ะค่ะ หาเห็นแล้วจ้อยจ้อย ดำกะดำพี่น้อง ขาของใหญ่ โพดของใหญ่ อยู่บ่ได้ จ้อยกะจ้อย ดำกะดำ ว่าแม่นผีเจ็ดภาษาพี่น้อง หมู่แม่ทองตะลึกตนสาด เกิดมาชาติเดียวบาของใหญ่พี่น้อง เลยลำบากย้อนของใหญ่พี่น้องเอ้ย หาบกระดอนค้อนกระเดียวไปขายน้ำมันหมูพุ้น ขี่เฮือขวมฟากไปฝั่งพุ้นพี่น้อง ค่ะ หาหมู่พ้อแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปจั่งใด เราไปขายน้ำมันหมูมาหมานบ่ เดี๋ยวแม่ทองสิไปถามข่าวเราอีกเทื่อหนึ่งค่ะ เดี๋ยวรอคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวแม่ทองสิถามข่าวเสี่ยวแม่ทองให้ไปขายน้ำมันหมูหมานบ่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า เดี๋ยวรอคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ เลิฟๆ